ทิ้งฟ้องศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลแก่โจทก์เนื่องจากโจทก์ไม่สามารถเสียค่าธรรมเนียมศาลได้เมื่อโจทก์ถึงแก่ความตายผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์หากโจทก์ชนะคดีจะได้ทรัพย์มรดกตามพินัยกรรมศาลชั้นต้นสั่งให้ผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ชำระค่าขึ้นศาลเมื่อผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ไม่ชำระค่าขึ้นศาลศาลมีคำสั่งว่าโจทก์ทิ้งฟ้องตามป.วิ.พ. มาตรา 174 2 ไม่ชอบเพราะผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ย่อมมีสิทธิดำเนินคดีแทนโจทก์รวมทั้งสิทธิที่ได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลด้วยด. 2609 2564 การเพิกเฉยไม่ดำเนินคดีภายในเวลาตามที่ศาลเห็นสมควรกำหนดอันจะเป็นการทิ้งฟ้องตามป.วิ.พ. มาตรา 174 2 จะต้องเป็นการเพิกเฉยไม่ดำเนินกระบวนพิจารณาตามคำสั่งศาลโดยชอบและโจทก์มีหน้าที่ต้องปฏิบัติต่อศาลในการดำเนินกระบวนพิจารณานั้นคดีนี้ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลแก่โจทก์ทั้งหมดและระหว่างพิจารณาของศาลชั้นต้นโจทก์มรณะและศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาตให้มีคนเข้ามาเป็นคู่ความแทนที่โจทก์ผู้มรณะตามป.วิ.พ. มาตรา 42 วรรคแรกดังนั้นผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ย่อมมีสิทธิดำเนินคดีแทนโจทก์รวมทั้งสิทธิที่ได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลด้วยเหตุนี้การที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ชำระค่าขึ้นศาลโดยที่ผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ไม่มีหน้าที่ต้องชำระค่าขึ้นศาลตามคำสั่งของศาลชั้นต้นจึงเป็นการถูกต้องถือไม่ได้ว่าโจทก์เพิกเฉยดำเนินคดีภายในเวลาตามที่ศาลกำหนดอันจะเป็นการทิ้งฟ้องตามป.วิ.พ. มาตรา 174 2 ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งว่าโจทก์ทิ้งฟ้องให้จำหน่ายคดีออกจากสารบบความจึงไม่ชอบโจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยถอนคำคัดค้านการรังวัดที่ดินพิพาทจำเลยให้การว่าที่ดินพิพาทเป็นของจำเลยจึงเป็นคดีมีทุนทรัพย์จำเลยอุทธรณ์โดยชำระค่าขึ้นศาลในส่วนที่ดินพิพาทตามฟ้องเดิมและฟ้องแย้งแต่เพิกเฉยไม่ชำระค่าขึ้นศาลเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับค่าเสียหายตามคำสั่งศาลศาลจะจำหน่ายคดีทั้งหมดโดยถือว่าจำเลยทิ้งฟ้องอุทธรณ์ไม่ได้ศาลชอบที่จะจำหน่ายคดีได้บางส่วนด. 2323 2564 โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยที่2ถอนคำคัดค้านการรังวัดที่ดินพิพาทซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโฉนดที่ดินของโจทก์และให้จำเลยที่2ชำระค่าเสียหายถึงวันฟ้อง 68,400 บาทและค่าเสียหายเดือนละ 5,700 บาทนับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปให้แก่โจทก์จำเลยที่2ให้การและฟ้องแย้งว่าที่ดินพิพาทเป็นของจำเลยที่2ดังนี้เป็นคดีมีทุนทรัพย์ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยที่2ถอนคำคัดค้านการรังวัดที่ดินและให้ชำระค่าเสียหาย 66,000 บาทและชำระค่าเสียหายในอัตราเดือนละ 5,550 บาทนับแต่วันฟ้องแก่โจทก์จำเลยที่2อุทธรณ์ขอให้ศาลอุทธรณ์ภาค 6 ยกฟ้องและให้จำเลยที่2ชนะคดีตามฟ้องแย้งโดยอุทธรณ์ว่าโจทก์ไม่มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายจากจำเลยที่2ดังนี้จำเลยที่2ต้องชำระค่าขึ้นศาลตามทุนทรัพย์ในส่วนที่ดินพิพาทตามฟ้องเดิมและฟ้องแย้งและในส่วนค่าเสียหายตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น 66,000 บาท จำเลยที่2อุทธรณ์โดยชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์ตามทุนทรัพย์ในส่วนที่ดินพิพาทตามฟ้องเดิมและฟ้องแย้งมิได้ชำระค่าขึ้นศาลในส่วนค่าเสียหายศาลอุทธรณ์ภาค 6 มีคำสั่งให้ศาลชั้นต้นเรียกจำเลยที่2ชำระค่าขึ้นศาลในส่วนค่าเสียหายให้ครบภายในเวลาที่ศาลชั้นต้นกำหนดซึ่งศาลชั้นต้นได้แจ้งคำสั่งของศาลอุทธรณ์ภาค 6 แก่จำเลยที่2ให้ชำระให้ครบถ้วนภายในเวลาที่กำหนดแล้วแต่เพิกเฉยไม่ชำระค่าขึ้นศาลเฉพาะค่าเสียหายต้องถือว่าจำเลยที่2ทิ้งฟ้องอุทธรณ์เฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับค่าเสียหายตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ภาค 6 ชอบที่จะสั่งจำหน่ายคดีได้ตามป.วิ.พ. มาตรา 174 2 ประกอบมาตรา 246 เฉพาะในส่วนค่าเสียหายเท่านั้นจะสั่งจำหน่ายคดีทั้งหมดรวมถึงอุทธรณ์ในส่วนที่เกี่ยวกับที่ดินพิพาทตามฟ้องเดิมและฟ้องแย้งด้วยไม่ได้จำเลยซึ่งเป็นฝ่ายอุทธรณ์แถลงต่อศาลชั้นต้นว่าจะไปติดต่อสำนักงานที่ดินเพื่อประเมินราคาที่ดินพิพาทและนำมาแสดงต่อหน้าศาลนัดหน้าหากจำเลยไม่มาศาลเพื่อตีราคาที่ดินพิพาทถือเป็นการทิ้งฟ้องด107 2560 จำเลยซึ่งเป็นฝ่ายอุทธรณ์อยู่ในฐานะเป็นโจทก์ชั้นอุทธรณ์เมื่อจำเลยแถลงต่อศาลชั้นต้นว่าจะไปติดต่อสำนักงานที่ดินเพื่อประเมินราคาที่ดินพิพาทและนำมาแสดงต่อศาลในนัดหน้าจำเลยย่อมต้องทราบถึงวัตถุประสงค์ของการตีราคาที่ดินพิพาทตามคำสั่งของศาลอุทธรณ์ภาค 8 แล้วการที่จำเลยไม่มาศาลเพื่อตีราคาที่ดินพิพาทต้องถือว่าเป็นการเพิกเฉยไม่ดำเนินคดีภายในเวลาที่ศาลเห็นสมควรกำหนดอันเป็นการทิ้งฟ้องอุทธรณ์ตามป.วิ.พ. มาตรา 174 2 ประกอบมาตรา 246 ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งว่าจำเลยทิ้งอุทธรณ์ชอบแล้วคำสั่งของศาลอุทธรณ์ที่ให้โจทก์ชำระค่าขึ้นศาลเพิ่มเติมในส่วนฟ้องเดิมและฟ้องแย้งหากโจทก์ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งดังกล่าวโจทก์มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งอยู่และถือเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาด3 169 2565 คำสั่งของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งที่ให้โจทก์ทั้ง3ชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์เพิ่มเติมในส่วนฟ้องเดิมและฟ้องแย้งนั้นเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งตามป.วิ.พ. มาตรา 226 ประกอบมาตรา 246 แม้โจทก์ทั้ง3ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งดังกล่าวโดยยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งอ้างว่าโจทก์ทั้ง3ชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์ครบถ้วนแล้วซึ่งถือได้ว่าเป็นคำโต้แย้งคำสั่งระหว่างพิจารณาเพื่อการใช้สิทธิฎีกาแล้วแต่โจทก์ทั้ง3ยังมีหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวเพื่อที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งจะได้พิจารณาชี้ขาดตัดสินอุทธรณ์ของโจทก์ทั้ง3รวมทั้งความรับผิดในเรื่องค่าหรือค่าธรรมเนียมให้ถูกต้องต่อไปและหากโจทก์ทั้ง3ยังติดใจปัญหาดังกล่าวก็มีสิทธิฎีกาได้ภายหลังศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งมีคำพิพากษาแล้วดังนั้นการที่โจทก์ทั้ง3ยื่นคำร้องดังกล่าวจึงเป็นเพียงแต่คำโต้แย้งคำสั่งของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งโดยไม่นำค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์มาชำระเพิ่มตามคำสั่งของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งย่อมเป็นการเพิกเฉยไม่ดำเนินคดีภายในระยะเวลาที่ศาลเห็นสมควรกำหนดไว้เพื่อการนั้นจึงเป็นการทิ้งฟ้องอุทธรณ์ตามป.วิ.พ. มาตรา 174 2 ประกอบมาตรา 146 การที่โจทก์ทั้ง3ชำระเงินเป็นค่าหรือค่าธรรมเนียมใช้แทนในวันยื่นอุทธรณ์นั้นเป็นความรับผิดของโจทก์ที่1ในเรื่องค่าหรือค่าธรรมเนียมที่ต้องชำระแทนโจทก์ในส่วนฟ้องแย้งตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่กำหนดให้ฝ่ายที่แพ้คดีเป็นผู้รับผิดตามป.วิ.พ. มาตรา 161 โจทก์ทั้ง3จึงไม่อาจนำเงินที่ต้องใช้แทนจำเลยดังกล่าวนำมารวมเป็นค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์ได้เมื่อศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งเห็นว่าโจทก์ทั้ง3ผู้อุทธรณ์ชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์ไม่ถูกต้องครบถ้วนก็เป็นอำนาจศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งที่จะให้ศาลชั้นต้นเรียกให้ผู้อุทธรณ์ชำระให้ถูกต้องครบถ้วนก่อนได้เมื่อโจทก์ทั้ง3ได้รับหมายนัดให้นำค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์มาชำระเพิ่มตามทุนทรัพย์ส่วนฟ้องเดิมและฟ้องแย้งแล้วแต่กลับไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลดังกล่าวถือว่าโจทก์ทั้ง3เพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งอันเป็นการทิ้งอุทธรณ์ขอทุกท่านกดไลค์แชร์กดติดตามและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมผู้จัดทำมีกำลังในการทำต่อไปโดยทีมงานมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ